<laughs> เอาสบายดีพี่น้อง ลงไปโอ้ มาเจอป๋าเหลาพอดีครับ มากับตัวแรงครับตัวแรงครับตัวแรงของเรา ลองครับประมาณ20 กิโลครับลองมา เปิดไฟมันแจ้งปะ ว้าว โอ้เบา ลองรถไหมลองรถไหม โอ้ฮะ เอามาลอยๆนี่ล่ะ คือปะ ป้าดป๋าเหลาเราท่านเหลืองานไหม
เว้ย มันไปเคลียร์รถอยู่เฮียนมากกว่านี่
ฮะโอ้ยอย่าว่า คือกันเลยบ่
เออ เบาะบ่คือเบาะบ่คือ
บ่คือ
เปลี่ยนเบาะติ
บ่มันก็มาอย่างสิเราก็ซื้อมาแบบนี้แหม อี ฮะอ๋อสวัสดี YouTube
โอ้คันนั้นบ่มีคาด
ฮะ ซื้อมาว่าหันนี่ ซื้อเมื่อกี้แล้วก็ลองขี่มานี่
คันอยู่เฮียนมันมีคาด
อ๋อคันนี้บ่ได้เฮ็ดคาดนี่เดิมๆ คาดมันลื่นนิดนึง เพราะได้ขี่ไปหน้านะ
โอ้ยบ่เบรกกับบ่มี
เบรกหลังต่อเบียดก่อน ถ้าเบรกกันเบิดเบรกมีแต่เบรกนะ
หายหน้าหายตา
โอ้
หาย
กำลังซื้อมามันก็เลยลองขี่มาเบิ่งซั่นเด้นี่ จะไปซ่อมหลายปานนั้น
เอายังมาอีกบ่เด้อ
ปาดป่านนี้พันเลิกงานครับพี่น้อง
ไป
โอ้สถานที่ก่อสร้างปั๊มน้ำมันมาตรฐาน
เบิ่งเบิ่งก็ใส่เบิ่งก็ใส่
ฮะ โอ้ทีมงานป๋าเหลาวันนี้ใช่จริงๆปาด เบิกจนเปิดไฟพี่น้องบ่พากันเศร้าเศร้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ฮะ มาหาซื่อๆนี่แหล้วแม่ แม่น โอ้เก็บมันไปทางบุญตัวนี้ผมก็เรียกว่าขี่รถลัดมานี่
รอมานี่มัน
ครับ บาดเด็กวันนี้ท่านพากันเศร้าเฮ็ดเวียก อ๋อ
ของเขาเจ้าเล็งมาก
เอารถไถเกียร์คันเดียวบ่อยู่นี่
เด็กคนเดียวก็อะไรกัน
โอ้ป๋าเหลารับเละเลยตัวนี้ จักเที่ยวนี่
ไปบ่แล้ว
จักเที่ยวอยู่นี่เท่เที่ยว
อยู่นี่
มาขั้นเหรอบ่แม่น
พันแล้วพันกว่าแล้ว
ใกล้สิแล้วตัวนี้
แล้วก็ต่อไปอีกประมาณ3 4 5 พัน
โอ้ยเท่ต่อไปหุ่นบ่ โอ้ได้งานใหญ่อยู่นี่
สวัสดียูทูบนะ
เออเขาไปไกลเขามาตั้งไกล
ป๋าเหลามาผูกแขนรถใหม่ได้เจ้าดิซื้อรถมาใส่มาใหม่
นั่นนะ
มาอีกบ่นี่
เขา
รถมาอีกบ่นี่
รถบ่รถผู้ใหญ่บ้านว่านั่นเด้
บ่รถดำเซามาแล้วบ่นี่
เล่าแล้วมาจอดรถแล้ว
จอดแล้วเขาไปบ่พุ่น
โอ้ บ่อยู่ไส
ทางลงตรงขามบ้านฝรั่ง
โอ้ยเปิดไฟเฮ็ดงาน
ป้ายอันนี้ไหม ที่ไป
ข้อยมีเวียกข้อยเลยขี่รถมาเล่นซื่อๆ กำลังมากำลังกลับมาฮอดเนาะ นี่ครับมากับตัวแรงครับกำลังซื้อมาวังหันนี่ครับซื้อมาหันขี่มาเลย <laughs> ผมบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หลายปีแล้วเป็นจั่งใดบ่รู้วะ
โอ้เขากำลังให้ดีเนาะ
โอ้แกก็จั่งซี้แหละแก เฮ็ดดีอยู่
อืม
เมียบอกไร้สาระพะนะ
เฮ็ดงานอยู่
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปเฮียนเขาสิบอกคือกันอู้ไร้สาระ
เออ
ไปเราคนเฮ็ด
ขอเงินเขาซื้อเขายังหน้าบูดอยู่แหม โอ้ มากับตัวแรงครับ โอ้เล่นดีอยู่พี่น้องแต่ว่าขี่แฮงบ่ได้แม่งเข้าตาบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์หลายปีละ เบิ่งป๋าเหลาบ่ยอม บ่เซาเลยว่ะ เฮ็ดมื้อนี้สิทุกมื้ออยู่บ่ อู้
ว่าท่านสิได้ฮอดพี่บ่
เขาสิเทต่ออีกอยู่ติ
ยัง ว่าท่านจะได้ซ้ำนี่บ่3มื้อ
เอาถ้าเขาเจ้าเทจักทีมนี่
สองทีมเขาเจ้ามาเทฮอดแค่ สั้นนี่เขาเจ้าก็ไปบ่มีดิน
โอ้บ่มีดินอันนี้สิเทพุ่นบ่ต่อพุ่นบ่ฮอดทุ่งขาวๆพุ่นบ่ อู้ทุ่งขาวๆพุ่นลงฮอดพุ่นอู้อีกเกือบเป็นพันเที่ยวพุ่นละมั้ง
รอบซ้ำกันหรอวะ
เออตำป้ายเขาไม่ใช่เราโอ้เจ้านี่
เขายืนเบิ่งอยู่เด้อ เอากันเนี่ยมาเอียงกันเนี่ยมาแก่อยู่เด้อ เขาเปลี่ยน เอามา มา กินอย่าง
โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาหากลับมาฮอดนี่มาหาก่อนหมู่เลยเด้อนี่
เออ
คิดฮอดแฮง
เออสมกับยอดนี่ไม่เนาะไปตั้งโดนเนาะ
<laughs>
เนี่ยมาฝากกูก็บ่มี
เออ
โอ้ได้รถใหม่
แม่ ออกรถ
เรถใหม่
เออ
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไหม
มันเป็นอย่างนี้แจ้งเฮ็ดให้เขาด่าเพราะกูได้หนี
<laughs>
เออไปเที่ยวพวกผู้นี้
เออ
เอาไปไว้กูคันอยู่เฮียนเด้อ
เอากระเพาะมาเฟียกะสีนี่ล่ะ
แต่ยังว่าเอ้าจะเอารถไฟมาอย่างไงยังวะ
<laughs> บ่ซื้อมาหันนี่เลยขี่มาเลยนี่
ซื้อไหน
ซื้ออยู่พลชัย
ของมาเฟียกะสีนี่ล่ะอยู่โรงพัก
เจ้ามื่นเลยนี่ ซื้อรถนี่ปันซื้ออัน
โอ
ลูกอม้
ยมอเตอร์ไซค์ป๋า
บักหมอนี่เฮ็ดงานเหยียบไตแหมก็บ่ได้ไปลง
แหก็บ่ได้ไปลงอยากไปจนว่า ป๋าแขกสิมาเด้นี่
บ่มีผู้ใดนั่งนำเลย
ป๋าแขกมาเด้นี่
เขาย้าน เขาย้าน
ไปไส
มีแต่คนย้านเรา
เออ
เมื่อคืนก็เกือบแจ้งเนาะ นั่งอยู่นี่เนาะ นั่งกิน
โอ้ย
ไปอู่หรือไปบ่อนี่
ว่ามาอยู่บ่อโลด
ตั้งกล้องเข้าไปหาเรา ผมกลับก่อนเด้อครับ ว่าซั่นไป
อันนี้สิเข้าไปบ่อบ่นี่
เออ นี่ นี่นะเด้
เอาให้เธอป๋าแขกมาดิ
โอ้ย มากมาบ่ให้ไปอู่ก็ไป
โอ้ ไปแล้วครับ
ไปบ่บอกมาบ่บอกเขาเจ้าอีก หาเขา
อย่าไป
โอ้ เฮ็ดงานจนมืดจนค่ำครับ สถานที่ก่อสร้าง โอ้ ถมเฮ็ดปั๊มครับ ป๊าด ถมเบิดนี่บ่แม่น 10 กว่าไร่บ่นี่
ทีมงานหนึ่งนอน ทีมงานหนึ่งให้ดูแลรักษา
อันนี้ทีมนี้เพิ่นกะเทนี่บ่แม่
บ่ ทีมนี้ให้ ก็ยังว่าให้รักษานี่ ให้มาแต่งขอบแต่งหยัง
เอาแล้วรถดำเขาเจ้าแล่นไปไสซั่น
รถดำเขาเจ้าก็แล่นในไซต์งานสองคัน
อ๋อ เขาถ้อยปรับระดับพื้นที่นี่นะ
เออ สองคันก็คือไปแล่นนำเฮา
อ๋อ สองคันไปแล่นนำเฮา
สองคันไปแล่นนำเฮา ไอ้สองคันหนึ่งอยู่นำไซต์งาน เพิ่นเฮ็ดคลองน้อยไปหั่นละอ้อม
อ๋อ ใช่แล้วพ่อใหญ่เรา โอ้ ไปบอกเพิ่นว่าสิกลับแล้ว เออ ค่ำมืดปืดตา
ไปบอกมาบอก
เจ้าของเพิ่นอยู่ไสแม่
นั่นแหละนั่ง
บ่ เจ้าของปั๊มบ้านเพิ่นอยู่ไส
บ้านเขาอยู่บ้านแหม บ้านไอ้มิ่นนี่แหม บ้านสันเพนนี่
อ๋อ อยู่บ้านสันเพน
แต่เขาเจ้านั่น
เขาเจ้าคือมาเปิดปั๊มอยู่ในแท้
เพิ่นมักพื้นที่บ้านเพิ่น เพิ่นชอบพื้นที่บ้านเพิ่น เพิ่นว่าไปมาคนมันคือสิผ่านไปนี่หลาย เพิ่นคิดว่านะ
มันไกลปั๊มนำเนาะ อยู่ทางนี้เนาะ
นั่นล่ะ เพิ่นว่าพวกที่เขาเฮ็ดการเกษตรแหม
ครับ
เขาสิบ่ต้องได้เข้าเมือง เพิ่นว่า
แม่นอยู่ แถวนี้บ่มีปั๊มเลยเด้นี่ บ่มีเลย
ผู้เฒ่าบ้านเพิ่นก็บ่ต้องว่าให้ไปซื้อไปให้ยาก เพิ่นมักซอยเหลือคน
ป๊าด แสดงว่าเปิดปั๊มบักอย่างใหญ่เด้นี่
ใหญ่ ก็ระดับลูกน้องเจ้าสัวเนาะ เว้าง่ายๆเนาะ
<laughs>
เพิ่นเป็นลูกน้องเจ้าสัว
พู้นน่ะ บอกให้ไปบอกเขา ไปนั่งนำเขาเสย บ่ได้มาง่ายดอก
เพิ่นได้โทรเอา 2-3 ทุ่มแหม เฝ้ารถอยู่คนเดียว ห่วย พ่อใหญ่ลาวจะเฮ็ดหยังอยู่ เด็กน้อยมันบ่ได้ออกมาอยู่ แม่นบ่ เพิ่นว่าซั่น ฟ้าวเด้อ ว่าซั่นดอก
รถนี่คือมาจั่งซี้วะ
มาแฮง
โอ้ ไอ้แก้ว ไปตอนไหนนี่ ไปตอนไหน ป๊าด อยากไปบอกเพิ่นได้สปายพร้อม
นะ บางขึ้นเหยียบปี
เออ ขึ้นเหยียบปี
นี่อะไร
เออ ไปบอกเขาได้สปายพร้อม บ่อดินเฮาพอบ่นี่
ห่วย ถมเบิดนี่บ่นี่ หมูเป่าหัวเจ้าของนาขุดแม่นเบิดนาเฮา
<laughs> ไกลว่าอย่างนี้ไปบ่อดินนี่
หนีกันโน่นนี่แม่
หม่องเก่าที่เฮาขุดนี่นะ
เออ
โอ้
ฮะ เดี๋ยวรถไปไว้พุ่นตัวเนาะ
ไป ไป โอเค
มาก็มา พาไปบ้านก็ไปด้วย
เออ อ่ะ
อยากเห็นบ้านน่ะ
อยากเห็นบ้าน
เออ
เออเด้อ ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ